สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม วันนี้ไอตี้เจดนะครับ กลับมาพร้อมกับหยกนะครับ หยกสีเขียวแกะสลักเป็นรูปพระพิฆเนศปางยืนนะครับ นี่ปางยืนแบบนี้ยืนบนดอกบัวนะครับผม แล้วก็มี2กรนะครับ มือหนึ่งข้างถืองาที่หักนะครับ มืออีกหนึ่งข้างก็คือ ถือ ขนมโมกกะนะครับผมนี่ นะครับผมปางยืนอย่างนี้สวยมากนะครับผมคือผม กล้องผมมันเป็นแนวนอนนะ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะ วางท่านเป็นองค์ยืนได้นะครับ เพราะว่า มันจะไม่เต็มกล้องนะครับแบบเนี้ยนะครับ ผมก็เลยพยายามเอียงๆนิดนึงเนาะนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หยกชิ้นนี้นะครับ เป็นหยกเขียวนะครับ สีเขียวเนื้อแก้วใสเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับใบเซอร์ของ GIT นะ นี่ใบเซอร์นะครับ เป็นองค์เดียวกันนะครับ ใบเซอร์เนี่ยบอกว่าอะไรนะครับ บอกว่าเป็น natural jade นะครับ เฟยชุย A jade นะ นี่เป็น A jade เลยนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับอยู่ที่ 13.4 นะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ 13.4 นะครับ คูณด้วย 5.6 แล้วก็คูณด้วย 4 เซนติเมตรนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 0.37 กรัมนะครับ ก็ประมาณ 0.37 กิโลกรัมนะครับ ก็ประมาณ 370 กรัมนะครับ เกือบๆ 4 ขีดนะครับ แล้วก็เป็น carving นะครับ เป็นแกะสลักนะ แล้วก็ color เป็น green นะครับ แล้วก็ no indication of impregnation นะครับ ไม่มีการปรับปรุงคุณภาพนะครับ แล้วก็ this stone is composed mainly of amphibole นะครับ and jadeite นะครับผมนี่ เป็นใบเซอร์นะครับ ตอนที่ ขายก็จะไปพร้อมใบเซอร์ใบนี้เลยเช่นกันนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ งานแกะสลักก็จะเป็นงาน handmade นะครับผมจะเป็นสไตล์ที่ จะไม่ใช่สไตล์ modern สักเท่าไหร่นะครับ จะเป็นสไตล์แบบ งานเก่าๆหน่อยนะครับ งานนี้จะเป็นงานพม่านะครับ งานพม่าก็จะแกะสลักมีความแบบเป็น อธิบายไม่ถูกครับ แต่ว่าลายเส้นเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะ ลายเส้นของคนจีนแกะคนไทยแกะนะครับ จะแตกต่างกันนะครับผมลายเส้นของคนพม่าแกะก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกนะ แต่ว่าผมก็พอดูลายเส้นแล้วผมก็พอจะ เดาได้นะครับว่ามาจากไหนนะครับ แล้วก็มีตำหนินะครับ มีตำหนิลายเส้นหินนะครับ เนี่ยเห็นไหมสีน้ำตาลวิ่งผ่านตั้งแต่หูนะครับ มาจนถึงงานี่ตรงนี้นะครับ นี่มาถึงจนถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงศีรษะท่านนะครับ ตรงเศียรตรงชฎานะครับ นี่ ลายมาตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนั้นตรงนี้นะ ข้ามมา ฝั่งนี้นะครับผมนี่ นะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับด้านหลังหูนี่เป็นรอยหินที่นะครับ จะเรียกว่าเป็นรอยที่แบบเป็นรอยเส้นหินนะครับจะเป็นรอยร้าว ไหมก็ได้ครับแต่เป็นรอยร้าวที่สมานแล้วนะหมายถึงว่า ในขณะที่หินเขาอยู่ในเป็นก้อนนะครับเขาก็จะมีรอยร้าวรอยแตกรอยแครกตามปกติตามธรรมชาติเนาะแต่ว่าพอรอยร้าวที่อยู่ในเนื้อลึกๆเนี่ย วันหนึ่งมันก็จะสมานกันไปนะครับเราก็ไปเก็บขึ้นมานะเพราะว่าถ้าเนื้อเขาไม่สมานกันนะครับมันจะแกะบางขนาดนี้ไม่ได้มันจะแตกไปแล้วถ้าตรงนี้เป็นรอยแตกแบบเยอะๆนะครับ เนี่ยจะแกะเป็นหูแบบที่บางแบบเนี้ยไม่ได้นะครับมันจะแตก นะครับผมนี่ส่วนด้านล่างนะครับก็เป็นรอยตำหนิตามรอยธรรมชาตินะนี่ก็จะเป็นเส้นหินนะครับวิ่ง นี่แบบนี้นะครับผม นะเรามาส่องไฟกันครับ นี่นะครับ คือองค์นี้นะครับก็ด้วยความที่หน้าตาของหยกเนี่ยหน้าตาของชิ้นงานนะครับอันนี้ไม่พูดถึงแบบพระพิฆเนศอะไรนะหมายถึงว่าหน้าตาของชิ้นงานเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับตัวหยกเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสวยแต่เนื้อเขาดีมากนะครับ ดูสิ ส่องเข้าไปเนี่ยครับทะลุแบบเนี่ยส่องผมส่องตรงหน้าพระพิฆเนศนะทะลุหลังเลย นะครับ เนี่ยเนื้อเขาสวยมากนะครับเนื้อเขาใสใสมากแต่ว่าด้วยความที่เนื้อเขามีร่องรอยมีตำหนิเยอะนะครับราคาก็เลยไม่ได้แพงมากนะครับผมองค์นี้ นะครับนี่ นะครับ เนื้อใสเกือบทุกจุดนะครับยกเว้นด้านฐานนะด้านฐานจะทึบนะครับด้านฐานจะเป็น แร่แอมฟิโบที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับแร่แอมฟิโบเนี่ยก็จะเป็นแร่ที่ออกแนวทึบๆหน่อยหรือเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเป็นเจไดเนี่ยก็จะสว่างนะครับค่อนข้างจะเนื้อใสแล้วก็ไฟส่องเข้าเนื้อนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ สักครู่นะครับ องค์นี้นะครับผมก็ ราคานะครับราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ IT7 ได้ทุกช่องทางเลยครับผมนี่นะครับผมจะแถมฐานตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะวางท่านองค์ท่านได้พอดีนะนี่ประมาณแบบนี้นะครับ ผมจะแถมฐานอันนี้เป็นอะคริลิกนะครับเป็นอะคริลิกแล้วก็เป็นฐานก็จะเป็นตัวผมไม่แน่ใจว่าเป็นโลหะอะไรนะครับ แต่ว่าฐานเนี่ยเป็นอะคริลิกแน่ๆนะครับผมเพราะว่าผมซื้อมาฐานเป็นคริสตัลครับโทษทีเป็นคริสตัลนะครับนี่ เคาะเราจะมีเสียง นะครับเป็นสีคริสตัลนะนี่นะครับก็จะวางแบบนี้นะครับสำหรับบูชาได้เลยนะครับผมนี่นะครับองค์นี้ 25,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทักทายตี้เจดมาได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไอตี้เจดนะครับรวมถึง LINE แล้วก็เบอร์โทรนะครับยังไงก็ฝากองค์นี้ไว้ด้วยนะครับหยกเนื้อดีสวยๆเขียวแก้วเลยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ